ดีครับพี่น้องทั้งช่องแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับมาพบกับแอ๊ดดี้ผีเจาะปากครับคลิปนี้ครับพี่น้องครับ ต้มปลาครับพี่น้องครับต้มปลาช่อนนะครับปลาช่อนเหลือจากวันนั้นนะครับ กินไม่หมด นะครับ นี่ ต้มปลาช่อนปลาคอใส่ ผักชีลาวใส่ผักกาดนะครับ ใส่ผักกาดเขียว เนี่ยใส่ผักกระแยงผักหอม นะครับนี่สุดยอดเลยนะครับพี่น้องครับ หายังตัว หายัง เฮ็ดหยัง เอามาใส่หยัง เจ้ นั่งอีกใส่กันมาแล้วนะครับมื้อนี้เปลี่ยนแม่ครัวต้มปลา
จ้า
มื้อนี้เอา
ต้มปลาคอ
มื้อนี้เฮาต้มปลาคอสู้กันกินในภาคเที่ยงซะก่อน
แม่นค่ะ
ในรอบต่อไปสิมีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งอีกก็ยังค่อยติดตาม
ฮ้อนๆจังซี่เฮาไปนั่นบ่
อย่าพาปากอย่าพาเว้าพี่น้อง
อีปูฮ้อนๆ
พี่น้องอย่าพาบอกเพิ่นว่าเฮาสิไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่บักแห้งมึง
โอ้ย เพิ่นเซอร์ไพรส์
เพิ่นสิถ้าเบิ่งเอาดอกมื้อหั่นน่ะนะ ว่าต่อไป อันคุณน้องมาจับกล้องให้คุณพี่นะคุณพี่สิล้างผักชีสิซอย ใส่อันนี้นำให้กินบ่ต้มปลาคอใส่ผักกาด
โอ้บ่มีดอกในประเทศไทย
บ่มีนังเลยเขาเจ้าว่าเฮ็ดกินมาตัวถามผู้เฒ่าเบิ่งเด้อว่าบ่เชื่อกู
ใส่ผักกาดดีๆนี่
นี่ผักกาดเขียวนี่แม่
หรอ
ผักกาดเขียวใหญ่แม่คั้นส้มก็ได้กินกับลาบกับป่นกับก้อยกับหยังก็ได้ เอามาอัน
ค่อยบ่
ผู้เฒ่าเพิ่นนี่มักต้มใส่อันปลาเข็งน้อย ใส่ปลาต้มใส่ปลาคอนี่ล่ะ
หรอ โอ้ยก็ฉันไม่รู้ไง
นั่นล่ะ ยังว่าเขาบ่ทันถึงครับ
เดี๋ยวเขาถึงคักตอนนี้แหละถอนมันที่เฒ่าไปหา <laughs> มันคือเจ้าเนี่ยเจออันผักแก้นโคมมันหูดกินหูดกินจังอันนี้นี่แม่
มันแซ่บแม่ใส่
แซ่บอยู่ผมมัก
แซ่บพี่ดีเด้เพราะมันพี่เมาเด่นนะคะ
<laughs> แล้วพี่
เสียพี่รถค่ะ
เจ้าไปเก็บไม้ใส่ละยาย
โอ้ยเอามาครับอันเอามาตั้งแต่เลยเนี่ย
แปลงผักผู้มี
ต้นผักเกษตรของเฮานะ
ผักเกษตร
ร้อน
อ๋อก็จะไม่รู้ไง ก็จะเป็นต้มปลานะคะนางเอกสาวก็จะลงมือนะครับ นี่หม้อใหญ่ๆไปเลยพี่น้อง
สมผักนี่นี่นาย
ข่อยว่าสิบอกอยู่
เดี๋ยวต้องไปบองก็อยากกินบัดนั้นก่อนมื้อหลังก่อน
กำลังล้าง
นี่ผักชีเด้พี่น้องครับ
ผักชีลาว
ชีลาวค่ะ
ใส่อ่อมใส่แกงใส่ต้มได้หมด กินกับก้อยกับลาบก็ได้แบ่งไว้
ใส่หาแบ่ง
แม่น
หาแบ่งหาได้อ้อมหนูอ้อม
อ้อมหมาหมู่นั่นล่ะ
อ้อมนั่นอ้อมนี่ก็จะใส่
หมาเขาเห็นหลายตัวอยู่บ่เช้ามันเข้ามาคุยขยะ ไปตื่นขึ้นมาว่าสิเมียนเมามันอยู่มันแล่นก่อน อุ้ย งามขนาด เอาอย่าซีดแฮงหลายอย่าซีดอย่าซีด ห่วย หากมันเฮาไปอัน เสียบอีกได้บ่ฮึ
บ่มันติดยากผักชีมันเป็นแบบว่าพืช
ติ ตายยากตายง่าย
ตายง่ายแม่นคือมันเกิดขึ้นมาทีเดียวแล้วมันก็เฝ้านั่นเลยแหม้
โอ ฟ้าว
คือต้องกินเลย
ตาย
มันสิไปเอาเบี้ยอีกบ่ได้แต่ว่าคัน
อืม
เฮาเก็บคาต้นนี่เฮาตัดเฮาเด็ดเอาจังซี่มันก็ปงใหม่อยู่จนว่าแก่พุ่นน่ะได้กินจนแก่
ตัดต้นเออ ปงไปเรื่อยเออ
กินจนแก่แต่ว่าคันเฮาดกแล้วก็คือมันบ่เกิดขึ้นอีกได้น่ะนะว่าต่อไปมันติดยาก
อืม โลกโลดหลายอยู่ดอกจังหาแนวมาปลูกใหม่
มันบ่คือผักบุ้ง
อืม
อันนี้คือมันเป็นแบบว่าพืชทดแทนน่ะนะคือใส่ไปแล้วกินไปแล้วเก็บมากู้มาแล้วก็ปลูกใหม่ทดแทนกันไปใช่ไหม
เหรอ
สามปุ๋ยเกษตรแม่โจ้
เออ เหรอ
ใส่ได้ไปจ้า นะคะเบิ่งนะคะ
จ้ะ
มันก็สิบีใส่ที่รถนะคะ
อ๋อคือบ่ซอยค่ะ
บ่ซอยหัวมันละ
โอ้ยกะสิโอ้ยกะสิเก่าโพดเด้อ
เอานี่ละนี่
บ่ได้อยู่ทงเด้อนี่ อุ้ย คักขนาด อันนี้จะเป็น
ผักกาดเฮาอันนี้ผักกาดเขียวใหญ่
กาดเขียวใหญ่
มันมีเขียวใหญ่เขียวน้อย
อืม
ผักกระจ้อนผักกระแจ้นไปนี่ล่ะซุ่มผักเขียวน้อยมันผักกาดหินแม่ไทย
โอ้ผักกาดหินเออคนจากจะกินกับลาบกับก้อย
นั่นล่ะ ผักกาดใหญ่นี่อันเฮากับไปคั่นส้มได้ดินี่
กินกับป่น บ่ข้อยกินแต่ผักเสี้ยนกับหอมกับกาดผักกาด
คั่นส้มแซ่บไปดินี่ อันนี้ผักเขียวใหญ่นี่มันเคยกินกระแจไปนี่ก็ได้กินเลย
ใหญ่ไหม บ่ดิ
โอ้ย แซ่บกว่าผัก
ติคันว่า
แซ่บกว่าอันส้มผักอันกะหล่ำ
อย่าฟ้าวตายต้องกินอันนี้ก่อนมันเถอะ
แม่นมันสิแซ่บกว่าผักกะหล่ำก็ดอก
อืม
แซ่บกว่าส้มผักกะหล่ำแซ่บกว่าส้มผักอันบัว
อย่าฟ้าวตายคันบ่ทันได้กินต้องได้ชิมเบิ่งก่อน
ประเภท ส้มผักนี่มิ้นแซ่บๆนี่
ส้มผักกาดส้มผัก
มีส้มผักกาดเขียวกับส้มผักอันเสียนส้มผักแป้น
เออ
สามผักนี่คือแซ่บที่สุดได้วันต่อ
ข้อยมักส้มผักหอมกับส้มผักกาด
อันส้มผักหอมนี่มันสิใส่กับขะหล่ำน้ำตามสูตรของเขา
แม่น แต่ว่าในตู้เย็นล่ะแม่นบ่
แม่นส้มผักกาดส้มผักกะหล่ำกับผักอันนั้น
อืม
แล้วแต่ผู้มักคือเก่าล่ะวะพี่น้องครับ
แม่นอยู่กะ
วันนี้เฮาก็สิ ต้มปลากินข้าวซะก่อน
ค่ะ
นะครับกินข้าวแล้วก็จังค่อยสิ มีหยังให้พี่น้องเบิ่งอีกเลยรอบต่อไป
แม่นแม่นครับ
สำหรับวันนี้นะคะ
นะคะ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 
เข้ามาแล้วก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้นำเด้อพี่น้องเด้ออย่าแต่เบิ่งแต่หูดูตาตาซื่อๆ
<laughs> กดไลค์นำเด้อติ เอาลงอยู่ไหนบัดนี้พี่ซอยบ่
เอา ไปสิเอามีดปาดเนาะ
ติ ปาดตัวปาดเนี่ยมันใบใหญ่มันกินยากแม่นยำหมากเด้อนี่เพราะที่มุมเขาเป็นใบ เออ
อันนี้ซิมไปนี่แซ่บไปนั่งอีก
พอแล้วค่ะ
พอแล้วมันปะ
อยากกินเปรี้ยวอีกมะนาวเปรี้ยวก็บีบมะนาวเติมอีกหน่อย
เนี่ย
อืม
แต่ทำเจียวดีกว่า
ปาดตัว ปลาข้อลุยสวน
แม่น อันนี้ใส่ได้ใส่กระโปรงเลย ใส่เจ้าใส่ไป
โอ้ ใส่แล้วค่ะใส่แล้วมันมีไม่กี่ต้นหรอกใส่ยุงแค่นี้แหละพอแล้ว
นะคะ นี่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
กำลังทำนะคะ
นี่เอา
อันนี้จะเป็นขั้นตอนโคเล ถ่ายรูปตีเด้ถ่าย
เออใช่ใช่ใช่รูปไป
เดี๋ยวอันหนึ่ง หนึ่งสอง
ให้เห็นแต่น้ำกินแล้วไหม หนึ่งสองเกี้ย นะครับมาเอามาเบิ่งพี่น้องครับเป็นตาเสียบ เดี๋ยวเอามาก่อนชิมนะเห็นไหน
เป่าก่อนเด้อ
เอากะทิเป้าล่ะครับผมบ่กินฮ้อนๆดอกที่
จี
โอ้ย เจ้าตามบักพริกใส่ไปนี่
ใส่แล้วค่ะใส่แล้ว
ตำแล้วแล้วตำแล้ว
แต่ว่าไม่มีพริกแดงมีแต่พริกเขียว
เออพริกแห้งกับเฮาก็มาเดินบ่
มันแล้วบ่เห็นดอกอยู่อั่นกะลังเครื่องปรุงก็บ่มี
เอาเลยชิมเลย
ลังเครื่องปรุงมีแต่ปลาแดกน้ำปลาสาก กับอัน น้ำตาลกับเกล็ดอันนั้นเกล็ดขนมปังเพียงใดนานละ
จังสีเลย พงค่ะ โอ้ยสุดยอด
ตักใส่ เอาข่อยเอาไว้ใส่พุ่นพุ่นอยู่ข้างหลังพุ่น
เออเฮาเทใส่นั่นเอา
อยู่ข้างหลังพุ่น
นะคะ เอาไปเบิ่งการกินต่อไปบัดนี้พี่น้องครับ
ครับผม
ฮะ
จะเผาลง
เตี้ยแม่ง
นี่
แม่งอ่ะ
นางหุงเองเนี่ยนี่
เตี้ย
เออ
ปาด
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เป็นไง
นั่น นะครับจะมีงูออกมานะครับ
หุงข้าวงามบ่พ่อน้ำพ่อหยังบ่ได้แข็งบ่
พูนา นุ่มขึ้นยังเนี่ย
ข้าวหอมมะลิ
ข้าวหอมมะลิย่างดีเนาะ
แซ่บแซ่บบัดนี้ยังไปกินให้พี่น้องเบิ่งบ่เนี่ยเฮาไป
แม่นครับไม่ต้มปลาต้มปลาจาก
โอเคสุกแล้ว
แม่
แม่แดง
แดงเพราะว่ามันตัวใหญ่มันหลาย
ครับ เมื่อมันหลายกินมือเดียวบ่หมด
แม่นเฮ็ดแบ่งกี่หลายคาบหลายมื้อ
ได้หลายครับหลายมือนะครับนี่นะคะ
ผักเขาก็บ่ได้ซื้อหยังหลาย
มามาจวดๆต้มปลากันพี่น้องค่ะ
ครับผม
แบบยั่วๆนะคะเด้อแบบยั่วๆเอ้ยต้มปลาคอใหญ่ใส่อัน
ยั่วๆเลยพี่น้องแบบยั่วๆอุ้ยหญ้าปลาแช่นๆอุ้ย
บ่มีผิดแต่ว่าบ่มีหมดแดงว่ะ
แม่นอยู่มีแต่มดดำ
จักสิไปหาใส่เนาะ
มดแดงมีอยู่แต่มดแดงคันแม่มันใส่บ่ได้
<laughs> โอ
ย่านเป็นแนวให้ม่
ย
พุ่นน่ะอุ้ยปลาความเนี่ยแช่นๆแขนโจโก้
แขนโจโก้ เอาสาน้ำลงมาใส่
อุ้ยพี่น้องครับหอม
เอ
หอมผักนางอ่างเนี่ยเฮาเด็ดสดๆจากสวน
อ จากสวนเลย
ข้าตะไคร้นะครับแม่น
ใส่แบบสดๆไปเลยนะคะ
นาน
สุดยอดนะคะโอ้ย บ่มีสีสันจังน้อยแต่ว่าแซ่บอยู่นัวอยู่นะคะนางเอกสวยแล้วปรุงให้ นะคะมากินข้าวน้ำกันจ้าแซ่บๆยั่วๆต้มปลาคอใหญ่นะคะ มื้อนี้นะคะ แล้วมาแล้วนะครับ พี่น้องครับ แบบยั่วๆนะครับต้มปลาแบบยั่วๆนางเอกสวยแล้วกำลังตักนะคะนี่
ยั่ว
เอา
ขอถ่ายคลิป
ถ้าเคียบ แบบยั่วๆนะคะอาส่วนอย่ามาเขียมตัวข่อยเด้ออาส่วนก็มาแล้วนะคะมามามา
คุณมีกับกำลังตื่น
จ้าคุณมีกำลังไปปลูกกำลังตื่น
เจ้าเขาหลายบ่นังอุ่นพี่
โอ้ยเนาะ
พากันแต่งกันไทยหลายกันสั้นตัว
เจ้บ่อะไรไปได้ดอกเจ้
เอาพอดีพอดีท่านหลอน
มามาแม่อาส่วนจะกินน้ำตัวข่อยวันนี้มาแม่ มาพี่น้องครับมากินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้องครับต้มปลาต้มปลา ต้มปลาคอ
ลายไปย้ายใส่
ต้มปลาคอกั้งนะคะ
ฮะ
ปลาคอกังคือหยังวะ
ปลาคอกังปลาคอก็
ปลาคอกังคือปลาหัวใหญ่ๆ
เออกับปลาแมนถูกต้องมันตัวใหญ่ก็เลยเป็นปลาคอกั้ง
บ่แม่นมันคนละอัน
ที่บ่ยาย
ปลาคอกังคือปลาสาร
อ๋อพอแล้วค่ะ
ปลาชะโดบ่
อาหารบ่แม่นมันเป็นปลาคอมันคือปลาคอกังกันล่ะไอ้ปลาหัวใหญ่ๆไว้อยู่น้ำตก
เจ้ แล้วค่อยมันตัวใหญ่ค่อยเอิ้นปลาคอกั้งเอาเด้ค่อย มันคือหยังมันคือปลากั้งเนาะ
ปลาคอกั้งนี่มัน
บ่ปลากั้งนี่
ปลาคอกังมันบ่ใหญ่
ปลากั้งมึงเห็นว่าปลากั้ง
บ่ใหญ่
คือสิคือปลาตีนน่ะทั้งตัวน้อยๆ
คือกับปลาคั่งบ่แม่น
เออคือปลาตีนแหละแม่นปลาคอกังคือปลาตีน
เด้ เอาแม่น ปลา
อันซุปปลาเนี่ยอ่อนบ่
บ่ก็เป็นคือปลาคอเลยเด้
แม่นมัน เป็น
เจ้
มันก็มีเกล็ดคือปลาคอเลย
มันสิอยู่ ทั้งภูเนาะเออปลาคอกั้ง
แล้วภูเขาแม่นแล้วมันบ่ตัวใหญ่
แต่ช่วงนี้บ้านเฮาบ่มีแล้วมี
มันมีเกล็ดบ่
นี่
เจ้
ตัวน้อย
คือปลาคอเลยแต่ว่ามัน
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยมีติ
บ้านเฮามันบ่มีหรอก
เออ
ข่อยเฮ็ดเจ้าเฮ็ดเคียนตะกี้มีอยู่บ้านข่อย
เจ้
ทุกมื้อนี้ก็เจ้าเฮ็ดเคียนเลยบ่มี
เอามาพี่น้องค่ะ
ปลาหัวใหญ่เออ
เออ
ที่จะปลาขาดสารอาหาร
ปลาหัวโต หัวโตคนรีบเตี้ย
หัวโป
เอาแต่ส่วนบ้วงไม่กูไม่ตัว
เต็มบ่หยุ่มรถเด้อ
บ่ละ เห็นว่าก็ได้เนาะ
แล้ว
แต่มึงหยุมโหลดอีผู้เฒ่านะ
อันนี้ตัวแก้วเด้อนี่เด้อ
เออเอียก่อนตะกี้เอาใบใหม่สดเอา
จ้า ใบตองกรุง
เออไปเอาใบใหม่มาสดเอาไหม
บ่แม่นหอยเขาจะมีหอยกาบ
หอยกาเออหอยเรียบมาน่ะ
หอยกาบบ่เขาเรียกมา
ใบใหม่ก็ได้ใบใหม่ที่เป็นตุ้งนงน่ะ
เอาหอยอันที่มันเป็น
เขาเรียกมามันเป็นอีกอย่างนึงนี่ครับ
หอยอันนั้นแหมที่มันเป็นยาวๆคืออย่างเงี้ยนั่นน่ะ
หอยกาบ นี่ล่ะเขาเอิ้นหอยกาบ
หอยกาบ
เออปานบ่ฮู้บ่หอยตะกี้เอาตัวนั้นก็เห็นอยู่ ไปเคียนตะกี้ เป็นไงพี่
ท่านกินอยู่
เป็นไงยะใส่
อืมแซ่บนัว
ว้าย
เบิดยัง
เจ้าผักมาน้ำบน
ผักอีสัง
ผักอะไร
ผักอยู่ซุนหมดแล้ว
บ่แม่นนี่นะ
อ๋อผักในหม้อ
เด้อผักกาด
เดี๋ยวไฟฟ้าตักก้อนออกกันก่อนแล้วสิเอาผักมาถมนะ
คือผักกาดผักกระแยงผักม่วงนี่คือ ฉันมักโดยตรงนะคะ จากแต่ของเจ้าของ
เออนั่นล่ะ
บ่กิน
โอ้ครับ
มาเด้อพี่มีเด้อ
พูดเข้าไปข้างนอก
มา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 กินข้าวด้วยกันค่ะแบบพักยั่วๆนะคะ วันนี้เข้ามา แล้วเขาก็สิมีคลิปอย่างต่อไปอีก
ตอนนี้เขาเพิ่มพลังกัน พี่เอาน้ำไปในข้างหลังเจ้าน้ำไป มา
คลิปนี้คือเป็นคลิปอันเพิ่มพลัง
มันจะคั่ว
จักว่าเบายัง โอ้โห เปียพนะ
อืม
โอ้แม่งล่ะค่ะ
ฮ้อนฮ้อนผัก
เอ้
มาพี่มี่
พี่หัก
มาพี่มือ
อืมก็อี
น้องนั่งทางไหน เอาจะไปบน เอาจานมาดู
นี่
นี่เขา โอ้ยเฮาบ่ได้กินหลายอย่างเลยมื้อนี้ ก็แต่ต้มปลาเดียวก็พอแล้ว
นี่เดี๋ยวกินแกน
ไปงมหอยไปห้องไป
ไปเลย
เดี๋ยวกินแล้วสิพาไปงมหอย พาไปขอปูขอหอย
ก็ปูคนหอยคน
เออ
โอ้ยย่างนี่มันเลิกแล้วอีปู
เลิกแล้วมันจัน
อืม
หือ
ไม่แก่นเลย
เตี้ย
ให้คนกบ
กบไงกบเขาไง ถ้าผู้หากบเป็นก็เก่งเนาะเคยหาบ่เป็นเคยไปหาอยู่บ่ได้ตัว
ขวดเรื่อยๆมัน
แม่น
แต่ว่าขวาหอยนี่ได้เรื่อยอยู่
มันอยู่กับโศก
มันเป็นคืออะไรก็ยังอันปากกันกว้างๆจักหน่อย
เออ
แล้วแต่ตัวดอกว่าตัวน้อยตัวน้อยกันตัวน้อยมันนั่งเดียวเขาอยู่น้ำหูปูก็มี
อืม อืม
มันจะเป็นปูดๆขึ้นมานะ
ปากอันหูมันสิเป็นอันจอมเอมั้ง
คือข่อยนี่ติ
เขาไข่ปูน ได้ไปก้นได้อยู่ตะกี้ ไปก้นปูน่ะ ได้กบ
โอ้โหมาเร็วจัง
อ่า กินผู้บ่าวกินข้าวแล้วเนี่ยน่ะพวกนี้
เอาไปสู้อยู่ห้องดิ
เป็นไง
แซ่บเนาะแซ่บแซ่บ
เป็นไงแท้ปะ
เราคือว่าเราจะเฮ็ดแซ่บปะเนี่ย
มันพ่อผงอ่ะ
อืม ผงชูรส
เดี๋ยว เราผักขะแยงมา ปลูก
ไปลวกผักซี่เจ้าเนี่ย
เอาลกเอาลก
มาไปเด็ดผักกาด เด็ดผักกาด ผักกาดเจียว มาใส่ต้ม
นะคุณชน
ถอนผักขะแยงมาปลูก
เอาเท่าไหร่41 บาทโอ้42
ไปมาปลูกไว้อย่างนั้นมันตาย
อย่างพี่
ผักกะแยง
บ่
เอาเดี๋ยว
เนี่ยว่าผักกะแยงมันมักน้ำ
มันอยู่น้ำทง
เอาเฮ็ดน้ำแช่ให้มันขังอยู่ในหันตลอดมา
โอ้
ผักเอียง
มักน้ำเขาบ่มันจังตายน้ำบ่ ผักกะแยง
จมน้ำตายได้ดิ
อืม
ผักกระแยงฉิว
บ่ขิวนะตะกี้ข่อยก็ว่ามันขิวแหละกินน้ำยาไปแล้วก็ได้ลืม
เราก็บ่กินเลย แต่ว่าใส่อันแกงน้องใหม่เนี่ยแซ่บดี
ตะกี้ใส่ อืมหอม
แซ่บ
เป็นคนหมัก
มันหอมพื้นตัว
มันบอกว่าเป็นสีคิ้วกับเอาบอกไฟไปเสีย ใส่ปลาไป แต่ว่าปัจจุบันแต่ว่าใส่หมกปลาเนี่ยบ่เคยกิน
ไปใช้ดู
เอาเวียดนามอะ
เอาหมกปลาหมกกบ
มาเยอะๆอย่างนี้
เอามาใส่น้ำ
เนี่ยมันไปกินแตะเราอารมณ์
ตักตอนผักมาใส่ให้ก่อนนะ ไปมากินผักเลยข่อย
อันดีอยู่นานอันดี
เอา มาท่านลวก
โอ้ยแต่หัวมันยังบ่ได้ลวกบ่ได้ต้ม
เอาอันนี้ก็คนเนาะ
ที่ กระดาษ ผักกับยากับพันเดียวกันนั่นล่ะ
ก็เบิ่งแต่ตัวย่อมันเนี่ยบ่แหวนกับข้าวกล้วยเนาะ
ขัดเขากินน่ะ ขัดคนผู้อื่นกินเขาเอิ่นว่าพักอยู่
เออถ้าข่อยกินได้บ่เนี่ย
ขัดโตกินเขาก็เอิ่นพัก
เอิ้น
เขาเอิ่นหญ้า
โอ้ย บ้าจริงเลย
เพราะว่าเขาเป็นกระต่าย
มันก็ดีมาก
มันนี่มันไปขุดปูนะแม่ ขุดปูกว้างไว้ห้องมัน หาเดี๋ยวน้ำกว้าง
ถูกจับสิปะนี่
ทำไมอ่ะ
หาลัก
ถูกจับยกทีม
อ๋อ
ไปลอยลักอันก้นหน้าเพิ่นแพงเนาะ
โอ้ยคอนเทนต์สื่อที่มูจะปล่อยขึ้นอยู่ที่ ปล่อยจากในมูตัวมันซับอะไรจากไหนมาเนี่ย เอาเสียกาวท่าขึ้นอยู่
ก็แซ่บครับพี่น้องครับมาอีกเด้อครับกินข้าวครับ
เอาไปคอนเทนต์มา
เอามากินนี่เอาไปซ้ำนี่
ครับพี่น้อง
ครับพี่น้องติดตามในคลิปต่อไป ให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อพลาดในคลิปต่อไปทั้งช่องกะหรี่พี่เจ้าปากมีคลิปอย่างดีๆให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปสวัสดีคลิปนี้ไปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ